เชลซีเปิดบ้านตามเจ๊าแมนซิตี้ 4-4 สุดมัน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์ดังเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 12 คู่บิ๊กแมตช์เชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้จ่าฝูง มอริซิโอ โปเชตติโน เฮดโค้ชเชลซีมีการปรับเพียงจุดเดียวจากเกมชนะสเปอร์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยไมค์ คูคูเรยาแทนดีวาย โคนวิน ในพื้นที่แบ็กซ้าย เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนซิตี้เปลี่ยน5ตำแหน่งจากเกมชนะยังบอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยมานูเอล คานจีและเชเรมี โดกูได้กลับมาสตาร์ท ส่วนเออร์ลิง ฮาลันด์ยังเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิม แมนซิตี้ ลุกเป็นฝ่ายมานำก่อน 1-0 จากจังหวะมาได้จุดโทษ เมื่อมาคูคูเรยาไปดึงเออร์ลิง ฮาลันด์ในนาทีที่ 21 และ VAR ยืนยันตามนั้นก่อนที่สิเป็นฮาลันด์ลุกมายิงบ่พลาด ในนาทีที่ 25 จากนั้นนาทีที่ 29 เชลซีมาตามตีเสมอ 1-1 เป็นจังหวะที่คอเนอร์ กัลลาเกอร์เปิดเตะมุมมาให้ติอาโก ซิลวาโขกบ่เหลือจากนั้นนาทีที่ 37 รีซ เจมส์จ่ายให้ราฮีม สเตอร์ลิงยิงใส่ทีมเก่า ด้วยการแปลงง่ายๆกายประตูเข้าไปเชลซีพลิกขึ้นนำ 2-1 ในนาทีที่ 45+6 แบร์นาโด ซิลวาเปิดเข้ามาในเขตโทษให้ มานูเอล อาคานจีโมงเข้าไปแมนซิตี้ตามเสมอ 2-2 และกระจบครึ่งแรกด้วยศพออนี่กลับมาครึ่งหลังนาทีที่ 47 แมนซิตี้พลิกแซง 3-2 ฮูเลียน อัลวาเรซเปิดจากทางขวามาให้เออร์ลิง ฮาลันด์ชาร์จจ่อๆเข้าไปพร้อมกับเป็นประตูที่ 2 ของแนวรุกทีมชาตินอร์เวย์ในนัดนี้ จากนั้นนาทีที่ 67 เชลซีกลับมาสู่เกมอีกเทื่อด้วยการตีเสมอ 3-3 นิโคลัส แจ็กสันตามซ้ำลูกยิงของคอเนอร์ กัลลาเกออที่เอแดซอนเซฟบ่อยู่เข้าไป จากนั้นนาทีที่ 86 ทีมเยือนมาได้ประตูนำ 4-3 โรดรี เอร์นานเดสยิงไปแฉลบติอาโก ซิลวาเปลี่ยนทางเข้าประตูไปช่วงทดเจ็บนาที 90+2 อาร์มานโด โบยาโตสำรองไปถือเข้มฟาวเชลซีผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษและเป็นโคนพานเมื่อยิงใส่ทีมเก่าเข้าไปในนาที 90+5 เชลซีตามเสมอ 4-4 และกระจบเกมสุดมันด้วยศพออนี่เหตุให้แมนซิตี้มีเพิ่มเป็น 28 คะแนน แต่ยังนำเป็นจ่าฝูงส่วนเชลซีมีเพิ่มเป็น 16 คะแนนขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 10 ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ
หากใครกำลังมองหาเว็บสำหรับการพนันบอล เราขอแนะนำ Soccer 99 สุดยอดเว็บไซต์แทงบอลออนไลน์สำหรับคอบอลเว็บเดิมพันครบวงจรที่เปิดให้บริการหลากหลาย แทงบอลครบทุกลีก ทั้งบอลเต็ง บอลสด บอลชุด และบอลสเต็ป แทงได้ตั้งแต่ 2 ถึง 15 คู่ และมาพร้อมกับโบนัสคืนค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 0.5% แทงได้ไม่มีขั้นต่ำ เรทราคาน้ำที่ดีที่สุด สามารถสนุกได้ทุกที่บนโทรศัพท์มือถือ มั่นใจทุกการเดิมพัน ไม่ผ่านเอเย่นต์การันตีความมั่นคง ปลอดภัย สร้างรายได้ง่ายๆ มีแอดมินให้คำแนะนำตลอด 24 ชั่วโมง อย่าช้ารีบมาสมัครสมาชิกแล้วมาสนุกกันกับ Soccer 99